สวัสดีค่ะติดตามข่าวที่น่าสนใจนะคะกับทีมข่าว News1 ในช่วง News1 ทันข่าวและดิฉันรัติกร จารุเกษตรวิทย์ค่ะวันนี้เราติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านของการเมืองแม้ว่าในช่วงเวลานี้ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งจะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการเลือกตั้งในปี 62 ที่ผ่านมานั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าแต่ละพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคที่ได้คะแนนมากเขาก็พยายามที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งพรรคเพื่อไทยตอนนี้รวบรวมกันหลายพรรคนะคะเพื่อที่จะคุยกันและก็เตรียมจะรีบออกมาชิงแถลงจัดตั้งรัฐบาลเป็นการตัดหน้าขั้วของทางพรรคพลังประชารัฐนะคะเช้าวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยพรรคการเมืองที่อ้างตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งประกอบไปด้วยพรรคอนาคตใหม่เสรีรวมไทยประชาชาติและเพื่อชาตินะคะจะแถลงข่าวประกาศจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ถนนเพชรบุรีตัดใหม่โดยแกนนำของทุกพรรคจะแสดงให้เห็นว่าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมีเสียงเกิน250เสียงมีความชอบธรรมที่จะจัดตั้งรัฐบาลก่อนโดยพรรคเพื่อไทยจะนำโดยพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินหัวหน้าพรรคคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคสำหรับพรรคอนาคตใหม่นำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคค่ะคราวนี้ถ้าดูจำนวนเสียงนะคะในฝั่งขั้วของพรรคเพื่อไทยก็จะมีเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ย137เสียงพรรคอนาคตใหม่บวกมาอีก87เสียงเสรีรวมไทย11เสียงพรรคประชาชาติ6เสียงพรรคเพื่อชาติ5เสียงแต่ว่าต้องดูพรรคสุดท้ายที่กำลังจะเอ่ยถึงนี่คือพรรคเศรษฐกิจใหม่ที่ว่ามีประมาณ6เสียงนั้นจะมารวมด้วยหรือไม่และถ้าหากมารวมก็จะเกินมาเป็น251เสียงแต่ถ้าเกิดว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยนะคะยังไม่ได้ขยับมารวมด้วยนั้นก็จะยังไม่ถึงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารวมเศรษฐกิจใหม่ไปก่อนนะตอนนี้เนี่ยก็จะมีทำให้กลุ่ม6พรรคการเมืองนี้รวมกันได้เกิน250ก็คือบวกมาแค่เพิ่มมาอีกแค่1ที่นั่งก็คือ251ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรนะคะต้องดูว่าทางด้านพรรคเศรษฐกิจใหม่จะว่าอย่างไรในเรื่องนี้แล้วก็จะสามารถประกาศจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นะคะทางฝั่งขั้วพรรคเพื่อไทยเอาละมาติดตามอีกเรื่องหนึ่งแม้ว่าการเมืองจะเลือกตั้งกันไปรอการจัดตั้งรัฐบาลรอการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการแต่ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ต้องเผชิญปัญหาภัยแล้งนั้นน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของพี่น้องประชาชนค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้ระดมทุกหน่วยงานนะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยกันลดผลกระทบปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะในพื้นที่นอกเขตชลประทานค่ะ นายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะบอกว่าได้มีการจัดแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการเกษตรภัยแล้งโดยกำหนดมาตรการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรและประชาชนโดยแบ่งเป็นแผนการจัดสรรน้ำในฤดูแล้ง 23,100 ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้จัดสรรแล้ว 15,899 ล้านลูกบาศก์เมตรคงเหลือที่ต้องจัดสรรจากแผนอีก 7,201 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะส่วนผลการเพาะปลูกข้าวนาปรังฤดูแล้งปีการผลิต 2561/2562 2562 ล่าสุดเพาะปลูกแล้ว 8.08 ล้านไร่ จากแผนที่ 8.03 ล้านไร่นะคะโดยแบ่งเป็นการเพาะปลูกในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา 5.85 ล้านไร่ จากแผน 5.30 ล้านไร่ ส่วนแผนปลูกพืชไร่พืชผักปลูกไปแล้วทั่วประเทศประมาณ 500,000 ไร่ จากแผน 2.43 ล้านไร่ คือในแต่ละพื้นที่นั้นคือเกินกำหนดไปจากแผนทั้งนั้นเลยนะคะ นอกจากนี้ได้กำหนดพื้นที่ในการที่จะต้องเผชิญกับภาวะเสี่ยงขาดแคลนน้ำในเขตชลประทานฤดูแล้ง แบ่งเป็นพื้นที่ไม่สนับสนุนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง แต่มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศจนถึง ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น อ่างเก็บน้ำแม่มอกจังหวัดสุโขทัย ส่วนพื้นที่ที่สนับสนุนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งที่ใช้น้ำน้อยนะคะ อย่างเช่น อ่างเก็บน้ำลำนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อีกเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะคะ กรณีของเจ้าหน้าที่ที่ว่าให้รถแบ็คโฮนั้นไปขุดเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายต้องสงสัยในการฝังศพหลังจากมีคนหายไปผิดปกติในย่านบางเขน ก็พบมีถังขนาด 200 ลิตรนะคะ ที่มีการโบกปูนแล้วก็ปิดฝาในขณะที่ผู้ต้องสงสัยก็หายตัวไปค่ะ สืบเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีคือเดือนมกราคม 2562 นายขิกหรือนายอัจชาหนูปทุมอายุ 38 ปี เป็นชาวหมู่ 10 ตำบลหานเทา อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นายจ้างเขาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สน.บางเขน จนกระทั่งวันที่ 15 มีนาคม 2562 ก็ได้เข้าร้องขอให้ทางกองปราบปรามช่วยสืบสวนจากการสืบสวนได้ความว่านายขิกได้มาทำงานเป็นช่างซ่อมรถให้กับร้านค้าวัสดุก่อสร้าง ตั้งอยู่ริมถนนเทพรักษ์แขวงท่าแร้ง เขตบางเขนกรุงเทพ ร้านนี้มีนายจุ๊บหรือนายประยูรอายุ 47 ปีเป็นผู้ดูแล เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2562 ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนายขิกหายตัวไป เมื่อได้ข้อมูลชุดสืบสวนของทางกองปราบปรามลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณโดยรอบและเฝ้าติดตามดูความเคลื่อนไหวของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนายจุ๊บน้องชายของนายจุ๊บที่เป็นเจ้าของร้านตลอดจนบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องอีกหลายคน ซึ่งก็มีข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารอยู่ไม่ไกลจากร้านวัสดุก่อสร้าง เจ้าของและผู้บริหารอาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน ปรากฏข้อมูลต่อมาว่ามีคนพบเห็นคนนำสิ่งของใส่ถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร มาทิ้งแล้วก็ฝังกลบไว้บริเวณด้านหลังร้าน ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างบึงขนาดใหญ่และป่ากกที่เต็มไปด้วยหินและปูนขนาดใหญ่เมื่อทราบข้อมูลประกอบกับการได้ซักถามคนใกล้ชิดได้ข้อมูลสอดคล้องต้องกัน เมื่อเทียบกับเวลาที่นายขิกหายตัวไปเมื่อ 26 มีนาคม 2562 จึงได้ขออนุมัติศาลอาญาที่ 130/2562 เข้าตรวจค้นร้านวัสดุก่อสร้างดังกล่าวค่ะ จากการขยายผล หลังให้รถแบ็คโฮขุดตรงบริเวณเป้าหมายก็ผลปรากฏว่าเมื่อทำการขุดลึกไปประมาณ 3-4 เมตร พบถังขนาด 200 ลิตรถูกฝังไว้ใต้ดิน เมื่อนำขึ้นมาก็มีการโบกปูนปิดทับบริเวณฝาถังจึงใช้เครื่องเจียตัดบริเวณที่โบกปูนทับไว้เบื้องต้นพบว่าน่าจะเป็นศพคนอยู่ภายในเนื่องจากว่ามีเลือดและน้ำหนองและกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบริเวณ ซึ่งก็จะมีการนำเรียนให้กับผู้บังคับบัญชาและกองพิสูจน์หลักฐานตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบและพิสูจน์ทราบต่อไปว่าเป็นนายขิดที่ติดตามข่าวที่น่าสนใจในช่วงเวลา 12:30 น.รอบวันทันเหตุการณ์ สวัสดีค่ะ